เจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8เพื่อละนิวรณ์5ภิกขุทั้งหลาย นิวรณ์5อย่างนี้5อย่างเป็นอย่างไร คือ กามฉันทะนิวรณ์ พยาบาทนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์ อุทธัจจกุกุจจนิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลนิวรณ์5อย่าง ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุพึงเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละ นิวรณ์5อย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสัมมาสติ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ ภิกขุทั้งหลาย อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8เหล่านี้ อันภิกขุพึงเจริญเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละ นิวรณ์5อย่างเหล่านี้